จะหาในป่า
มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ป้ากับสาวพร
เราก็คง วัดแล้วแกงใส่เชือน
ไป ขุดหัวพร้าวโคกพี่น้อง มาหาขุดหัวพร้าวโคก
นี่ผักโขก
ตามป่าตามดงพี่น้อง นี่ป้ามันขุดหัวพร้าวโคก
มันจะเป็นประมาณนี้เด้พี่น้อง
หัวอีหยังป้า
อันหัวเผาโคกค่ะ คุณลุง
หัวพร้าวโคก
แม่นป้านหัวนี่ก็งามลุงนี่
อีหัวพร้าวโคก ตัดแล้วเอามาเบิ่งดูป้า ขุดไว้ขุดไว้แล้วเอาไปปอกทีเดียว
แม่ป้ากับสีสะพอนชวนมาพี่น้องสะพอนชวนแม่ป้าว่าไปขุดผักโคกป้าป้าว่ะ แม่ป้ากับ มาลองเบิ่งพี่น้องนี่ไผเคยกินอยู่บ่พี่น้องหัวบักเผาโคกพี่น้อง
หวาย
ปอกเขาเลยบ่ลุง
หมดแล้วปอกหัวพะโคก
ความหมายก็คือว่าปอกให้มันน้อยลงบ่แม่นสิปอกเอาเลยเด้สะพอน
ปอกให้มันน้อยลง
นี่ดีให้มันน้อยลงใส่ประมาณนี้เฮาก็จุดตุ้ยโอเคนี่ดี
ไว้ ผมคุดและไหวนี่มันถึกมือคนเลย
ถึงแล้ว
อ่า โอ้ถึกดอเจ้าจับบ่ระวังมันเป็นหนามได้ลุงไหว
จะจับอันนั้นบ่จับ
อืม
อืม
อันนั้นมันบ่นี่
เออ
อืม
หาน้ำบ่งก็ได้
นี่เป็นประมาณนี้พี่น้อง
ไปโลดสะพอนไปโลด
โอ้
หัวเผาโคกพี่น้อง
เรื่องอยู่หุ่นอ่ะ
เป็นประมาณนี้
เออเคยเห็นแต่เขาขุดเนาะลุง
เดียวอันนี้กะมันได้เนาะ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง อืม
ชิมเมืองเพีย
ชิมเบิ่งอันนี้แหละ
คิดว่าหัวโคก
ชิม
ชิมเมืองกระแซบมันหวาน
อืมอีป้าเอาหอดบ่ได้หอดหัวมันซ้ำลุงเอ้ยนี่นะ
อืม ชิมเบิ่งหัวเผาโคกอืม
แซ่บบ่
หวานจ้ะ
อะเครียดเครียดไปแล้วค่ะ เครียดนาลุง อืม ปักเจ็บบ่
มันมันเป็นชามติ่ง
เออ
อืมเขาต้องเอาหัวมันพร้อม เนี่ยนี่ป้าเอาบ่ได้หัวมันเนี่ย
อันนี้คือ อาหารบ้านนอกบ้านนอก พี่น้องบอกเลยประมาณนี้ เป็นประมาณนี้พี่น้อง
เขาขุดขายอย่างนี้แต่เนาะลุง ฮะเขาขุดจังไดเนาะเขาขุดขายนี่นะ
เขาบ่ได้ปอก เขาบ่ได้ปอกเอาใด
บ่
เห็นว่าเขาขุดเขาเอาเป็นหัวโหลด
โอ้นั่นนั่นบ่
ไปแล้วแล้วเขาก็เมื่อปอกเอาเอง
ระวัง ระวังน้ำวายปักเด้อเด้อ ระวังมันต่ำ เด้อเด้อ
แล้วก็สิเบิ่งก่อน
ว่าคนลืมค้ากล่องเขาอยู่ที่ใดปะ
เบิ่งค่อยๆผู้ ฮะ <laughs> น้ำวายปักลืมหัวขากล้อง
ไอ้ลุงปอกเอาให้ลาวลุง ความหมายก็คือว่ามันมันเฮ็ดกระเด้หั่นล่ะ
นี่เฮ็ดกระเดอยู่นี่นะ
เออเจ้าก็ยิกเอาให้ลาวแล้วก็ดึงตุ๊ดบาดเดียวว่าก็บ่ได้เจ็บดอก
เจ็บใจยาวอืม ออกเลยฮะ
เจ้าต้องระวังเลย
มันบงมันมันบ่ออกบาดนี้
โอ้น้ำปลากยาวนะ
เฮ็ดกับอันนี้เราต้องระวังคันซั่นแล้วบ่ได้
อืม ค่อยลืมค่อยว่าที่ถือศพมือสีแดงนะมา
ชบมือให้จุบเลย
เอาค่ะคุณลุง
ชบมือมันให้จุบเลยจะบอกจ้ะ
ลุงในปอกเด้อ
แกงเชนก
ถ้าได้การสนุกแมลงนี่
เพิ่นคือบ่มีมากเนาะ
มันบ่มีได้แถวนี้ มันบ่มีหมากได้ถ้ามันมีหมากถ้าทางฮามาพู้นแหล้วมันมีหมาก
โอ้ยลุงเอ้ย
ข่อยได้ได้ได้หัวมีหลายแงม
บ่
สามสองสามแง่มพอละ
จะแต่งสู้บ่อ่ะ
เออแต่งชู
อืม
ชับมาชับมารถลุงลุงที่เป็นผู้ปอก
ลุงบ่ ลุงบ่ถ่ายบ่บ่ถ่ายสับ ลุงบ่ถ่ายสะพอนสักวายนะบ่ลุง
ถ่ายเด้
แล้วได้ลูกแล้วหัวมันเป็นต้นแหละ
โอ้สะพรชับวายพี่น้อง พูนป้าเพิ่นกะ
คอยว่าคอยบอกหัวของจะอ้าวตาเราดูเรา ชับไว้กับเราเราสิดูอยู่ละ
มักของใหญ่บ่
เออ
นี่
ที่มักของน้อยนี่
เออหัวใหญ่นะลุง
ป้ามักหัวใหญ่พี่น้อง
หัวใหญ่งามได้ค่ะ
ท่านี่กะโด
นี่ก็คือใบมันพี่น้อง คือใบหัวพะโคก นี่ก็คือหัวมันพี่น้อง นี่ หัวพะโคก
นี่ลุง หมากมันก็กินได้เนาะลุงเนาะ
จะกินได้ใช่ไหม
ที่ได้
อืม
มันผ่า
เมื่อแก่แล้วมันฝาด
บ่แกก็พามันโขก มันมันมาเนี่ยแม่มันบ่อยากมา
แล้วเขาบอกว่าเจ้าตัดจำโพดหัวมันตัวมันอ่อนๆนะมันไปเมื่อแล้ว ฮะนะอันนี้ก็สิกินยังมันได้ฮะนะลุงจะเบิ่งแน่ว่าค่อยว่าเอาฮะนะ นี่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันป้าจะมางามคักพี่น้อง พูดนะ สองผู้อ่ะพูดนะ
ตัดตัด
มากเพิ่นก็กินได้เด้อพี่น้องมากเพิ่นก็กินได้แม่ป้าเสียเมื่อกินส้มพี่น้องกินกับแจ่วปลาแดก ป้าตะพื้นคักลี งามไหมลุง
เอาตัวมันคือโคกเด้อ
สวยงามขนาด
ถ่ายคลิป
อีลุงขุดบักพร้าวโคกไปขุดบักพร้าวโคกมา เห็นประมาณนี้พี่น้องอีลุงก็เลยว่าพญานาคว่ะ จะได้จะไปซับทีมละหอนมันเนาะลุง
สงสัยพญานาคพี่น้อง
นั่นน่ะลุงจะไปซับก็คืออยู่
ยังทนอยู่ไข่แน่นิดนึง
มาเบิ่งพี่น้องหลังจากอัน ซับแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องก็อี
ข่อยก็ได้บ่หลายข่อย
พุ่นน่ะ อันนี้อีลุงเด้อพี่น้องอีลุงเด้อซับอีป้าบ่ได้ซับเด้อป้าซับน้อยนึงพี่น้อง
นี่เด้ตังไว้
เป็นมา
แต่ว่าอีลุงเพิ่นเก่งเด้ออีลุงดำ
ที่
มาซับหวายพี่น้อง มื้อนี้มาซับหวายกับป้าพี่น้อง
กับสะพรพร้อม
เบิ่ง สะพรพร้อม มา
พี่น้องเคยกินอยู่บ่เนาะพี่น้องอันนี้มันคือเป็นอาหารบ้านๆเด้อพี่น้อง
นี่
หมากเพิ่นก็สิกินได้เด้อพี่น้องหัวก็สิกินดีพี่น้อง
อันนี้คือหมาก
สิกินได้ทุกอย่างพี่น้องอืมอันนี้ก็คือเอาไปอ้อมเด้อขุดอันหัวเผาโคกแล้วก็สะพร
นี่ อันนี้คือ
ก็ได้ไล่เติบ
เพิ่นก็ว่าป้ากินข้าวอ่ะสะพรก็ว่ากินข้าวป้าก่อนป้าพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องอีป้ากับอีลุงก็สิพากันกินข้าวป้ากับสาวพรพี่น้อง
ซีแล้ว ยัง
ป้า ลุง โอ้ยคักอะไรพี่น้องมัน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 มามา
แจกกับมึง
มา
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ข้าวลุงลาน
อยู่ดีมีแห้งเด้อสิ
เด้อ อยู่ดีมีแห้งเด้อจะสิ่งจะทาน มาเที่ยวป่ามานี่
แม่ มาพี่น้องมากินน้ำกัน
มาเยี่ยมป่า
ป้าด
ข้าวข้าวกันเหนียวอยู่เบิ้งเจียว
จักจักว่า
ดูจำดู
สะพอน
ได้อันนี้
จำดูแจว
จัก
แซ่บบ่
ป้าดโต
อืมเจียวปลาแดก
จำเด้อสะพอนกระปู
อืม
ปลาบอกไปไหนเด้อ
วางบ่สุด กินข้าวป่าพี่น้อง
ไปสะพอนเอ้ยกระปู
อืม
แซ่บนะกระปูกับมันมันนะลุง
อืม
แซ่บเด้อ
เห็น
ป้าคักเลยพี่น้องแจ่วกับแจ่วปลาแดก สะท้อนต่ำ นี่แหละคักลุง
จำเอา
อืม
ว่าของเรา บ่อยกินข้าวเช้าแล้วก็ตำเอาเลย
อืมแซ่บแซ่บนะ อืมคักเลยลุง
อืม